สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ ต่างประเทศในประเทศคือเก่าล่ะครับพี่น้องเด้อ สมองสุบอลนะพี่น้องเนาะสุแก่สมุนคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้คือเก่าล่ะครับพี่น้องพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำยุคบรรยากาศยุคทงไห้ทงหน้าห้วยมันทงไห้ทงหน้าพี่น้องหนองน้ำกินหนองน้ำไส้บ้านบ่าวแดกบ้านหนองขามน้อยเด้อพี่น้องเด้อหนองขามน้อยซิตี้โคราชนะพี่น้องเด้อบ้านบ้านเจ้าของบ้านแฟน มาพี่น้องมื้อนี้มากินอ่าไส้ตันราดพริกพี่น้องมื้อนี้ พริกเผ็ดเผ็ดพี่น้องแต่ว่ากระแสบสิเฮ็ดที่ตำฮุงนี่แต่ว่ามันได้ราดมาพี่น้อง ไส้ตันงามๆพี่น้องนี่ไส้ตันจะไส้ตันงามๆผมต้มมาอย่างดิบดี น้ำจิ้มผมเด็ดมาไว้แล้วพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มบ่าวแดกอย่าง โอ้บ่ต้องห่วงเด้อความเผ็ดมื้อนี้พี่น้องเด้อเอา เทใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะเทราดเลยเป็นหยังล่ะเฮาพี่น้อง เอาขออนุญาตบาดคำว่างก่อนว่างก่อนพี่น้องราดให้เพิ่นเบิ่งกันนะ จะเสียบจะได้มองเพชรที่ดีพี่น้องเด้อ อื้อหือ เบิดบ่พี่น้องอื้อหือเอาเท่เบิด ว้าว เผ็ดพี่น้องบ่ต้องห่วงความเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มีหมากนี่น้ำพี่น้องหมากอืม เม็ดกระถินพี่น้องมาห้อยน้ำ เพราะเป็นสีสัน แต่ว่ากระแสบคือกันแหละครับมันห้อยใส่ก็ยังตำหุ่งนี่พี่น้องโอ้โหสีสันคืองามเลยพี่น้อง ใส่อีกมาวัน ห้าสดได้สดก็ได้เสียบพี่น้อง อ้าตัวพี่น้อง กินก็เป็นแต่เผ็ดแต่กินมันไง บ่ได้ซิม เอามีขนมจีนน้ำพี่น้องมื้อนี้นำขนมจีนมานำ เอามาแทนข้าวบ่ได้ข้าวมานะพี่น้องผมว่าสิกินขนมจีน ผมสิกินขนมจีนน้ำพี่น้อง ขนมจีนเข่งหนึ่ง เข่งละโลผมสิกินเบิดบ่ คือเก่าล่ะบ่เบิดคือเก่าล่ะพี่น้องมันบ่น้อยได้พี่น้องโลนึงอันนี้ก็โลนึงอ้าวมาพี่น้องมาจะเว้าหลายใหญ่ห่างก่อนอื่นก่อนใดก็ขอเตือนน้ำยาคือเก่าล่ะพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเตือนน้ำยาจักหน่อยได้พี่น้องเด้อ บ่เห็นน้ำดอกเติมบ่หลายดอกกินบ่ก็แซ่บ นี่ก็ค่ำแหละครับ ค่ำค่ำค่อยม้อยลงแล้วพี่น้อง สามโมงสี่โมงแรงเลยพี่น้องสามโมงสามโมงครับสามโมงแรง ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องกินเพราะเป็นกระใส คือเขาเออ สารคามครับพี่น้องน้ำบ่ต้อง เดี๋ยวเก็บทองพี่น้องน้ำบ่ต้อง กินน้ำบ่ได้พี่น้องน้ำใดเก็บทองยำนั่นตัวอันกินน้ำยาแล้วเติมน้ำเข้าไปผมเก็บทองเลยตัว มาพี่น้องมาลุยกัน ซ่อนซ่อนซ่อน อืมพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตบาดคำโคลนก่อนพี่น้องโคลนก่อน โอ้คือหอมดีพี่น้องน้ำปลาร้านัวๆเลยพี่น้องเด้อ อืม โอ้ยก็หอมเลยพี่น้อง อยาก น้ำลายแตกอืมผู้ใดน้อมาอีกน้อบัดนี้น้อ อืม มาพี่น้องมา อือหือ ไส้ตันลวกจิ้ม มา มันเป็นเนื้อเนื้อว่านงั้งโอ้ยจะบ่ไปหาเนี่ยเว้ย
ผักขี้เหล็กไปแกง
อืม
เอาเอาขึ้นแซ่บแซ่บ
ครับครับ คุณมาเก็บปลาขี้เหล็กอยู่เป็น คู่สระเพื่อง
มันมีบรรยากาศเนาะ ทุ่ง ประปาน้ำใส่น้ำประปา ผักขี้เหล็กคนหลาย
กินไม่เข้า
พอท่านกินแล้วก็ย่างเล่นน้ำ
อืม
คลองเก็บผักเก็บหยังเลย
เอาแต่ผมนำอันนี้ก็จะเข้ากัน
เอา
โอเคครับ
อืมเฮ้ยแซ่บ
มาพี่น้องนะเพิ่นมาหาเก็บผักขี้เหล็ก คนในบ้านนี่แหละครับ มาที่มือจะข้ามมานี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยแซ่บแซ่บครับ
บ่
เอาเลยเอาเลย สบายตามสบาย
อืม กินย่างขาวพี่น้องขอบคุณ
<laughs> กิน
อืม พี่น้องเลย เผ็ดตัวไหนพี่น้อง อืม แซ่บดีพี่น้อง กินกับกระปุนกับเขากันอยู่ได้พี่น้องเด้อ กินแท่นเขากินตังเขา อืม ตั้งแต่มันติดใหม่ติดมือนี่แหละพี่น้อง อืม คักขนาดพี่น้อง อืมพี่น้อง เผ็ดแล้วพี่น้องเผ็ดเผ็ดเผ็ด นี่พักยังไง อืม อืม กรอบดีด้วยล่ะ ถึงกระปุ่นก็งามงามพี่น้องขาวต้องดีขนาดนี้ขอบคุณเพิ่น ขนมกิน ทั้งมันจะติดมือติดไม้ติดมือเนี่ย อืม ขอบคุณเพิ่นงามงามพี่น้อง ขอบคุณอยู่รอบบ้านนี่แหละเพิ่นเพิ่นเพิ่นขั้นขายเพิ่นเฮ็ดหยังล่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดขาย คำใหญ่เลย กินแท่นต่างเขา อืม เผ็ดพี่น้อง แก อืม แซ่บปากกสิน อือหือ บ่กล้าสดแห้งพี่น้องมันเผ็ด อืม อืมพี่น้อง บรรยากาศดีขนาดพี่น้องร่มวีวีบ้านเฮา ฟังเนี่ย บรรยากาศหนาวเราได้พี่น้องเด้อบน ดูแลสุขภาพน้ำได้พี่น้องเด้อทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ เอฟ ซี ทุกท่านแหละ อืม นี่ก็ซ้ำย่ำเลยพี่น้อง ซ้ำย่ำใส่ตันนะพี่น้อง อืม ว่าแต่ว่าเผ็ดพี่น้องเผ็ดแห้งดิ อืม โอ้น้ำกินเจ้านี่แซ่บพี่น้อง งาม <coughs> ขาวงาม อืม กิโลหนึ่งพี่น้องไส้ตัน มักกินด้วยเพราะมักกินไส้ตัน อืม ใส่ทั้งสอนเลยมือในเปล่งเลย นี่แดดอัตรส อืม <coughs> กินกันไปว่ากันไปน้ำครับมันจังดึงจังแกนกันได้พี่น้องเด้อบางคนก็ว่าผมเบาดูแม่นแม่นอยู่ครับ ผมอยากบอกว่ามันมันได้ดึงได้แกนกันพี่น้อง คำว่าดึงแกนกันมันสนิทสนมกันเนาะพี่น้องนะภาษาไทย คุยกันไปด้วยกินกันไปด้วยแม่พี่น้อง หมดกัดขา เผ็ด เราตำบักพริกแห้งเลยน้ำ แม่บ้านผม โอ้เผ็ด อืม อืม พ่อบ่ ทำนะ แล้วมาเก็บมันเนี่ยบักเล็กเริ่มเมื่อแหละครับแล้วพ่อแล้ว อืม น้อง บ่าวแดกย่อมเลยพี่น้อง เอาตอนสุดท้ายพี่น้องตอนสุดท้าย มีแต่บักพริกอยู่ในนี่พี่น้อง เอา สู้ อืม ทำไมเล็กน้อยชอบกินอะไรพี่น้องเด้อ มันเผ็ดมันหูจะกว้มมันมันชอบกินแล้ว โอ้ เขาอยากกินหนักมันพี่น้องมันเผ็ดย่างแห้งเลยพี่น้องอุ้ย เอาหลังหลังจากกินน้ำแล้วพี่น้องโอ้เผ็ดอย่างคักขออนุญาตกินน้ำตัดไปหน่อยเลยพี่น้องเด้อ เบิดคือเก่าแต่ว่าผักนั่งเนี่ยเขายังหลายขนมกินก็ยังหลายพี่น้องแต่ว่านี่เผ็ด กับเบิด เหลือแต่เครื่องมันพี่น้องเผ็ดคักเผ็ดเนี่ยเอา สำหรับคลิปนี้ก็จะพอสำนีเนาะพี่น้อง หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อุ้ยน้ำลายอันน้ำอันมูกไหล ก็จะทิมจะป่าก็จะล่าจะล่างกันคือเก่าล่ะครับฮักกันแพ้กันโดนๆนะพี่น้อง อ่า อ่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้บ่าวแดกน้ำแนมผู้กาไปกามาผู้ติดตามอยู่ตลอดก็เพิ่นก็ดีใจนำผู้ที่เพิ่นคอมเมนต์มาตลอดนะพี่น้องเนาะผู้ที่คอมเมนต์ดีผมก็จะบ่ดีครับคอมเมนต์จะด่ากันได้พี่น้องเด้อจะด่ามาได้พี่น้องเด้อ จะด่ามากันเอาเฮ็ดมาให้เบิ่งบ่ได้เฮ็ดมาให้ด่าเนาะพี่น้องเนาะคันเจ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านไปหรือว่ากับข้ามไปเลยบ่ต้องเบิ่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับหลงลืมจักสิบอกคำใดพี่น้องมันเผ็ดสมองบ่แล่นสวัสดีครับ